ดูดวงชาวราศีกรกฎ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งคุณจะทำอะไรครับคอมเมนต์บอกกล่าวกันครับครับถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับผมแปลว่าท่านมีโชคใหญ่รอท่านอยู่ เราจะทำอะไรคิดให้นิดไตร่ตรองให้รอบคอบรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งนมูล ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสจะทำอะไรคอมเมนต์บอกกันในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา การแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญตั้งมั่นเอาจริงเอาจังตกตำแหน่งไฮพิเทพ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนามาสิ่งดีๆมาสู่ตัวท่านแล้ว ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะครับผม
ราศีกรกฎ แคนเซอร์ เป็นราศีที่มีดวงจันทร์เป็นเจ้าเรือนจะได้รับอิทธิพล จากราศีนี้ในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในหลายด้าน ด้านการงาน เดือนนี้ดวงด้านการงานของชาวราศีกรกฎอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ดาวพฤหัสบดี จะส่งผลดีต่อความก้าวหน้า ในอาชีพการงานโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการบริการการดูแลผู้อื่น หรืองานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน ช่วงต้นเดือนคุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถผ่านโปรเจกต์สำคัญ ความเอาใจใส่ และความรับผิดชอบของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ต่อผู้บังคับบัญชามีโอกาสได้รับคำชม และการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน กลางเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการนำเสนอความคิดใหม่ๆ หรือริเริ่มโครงการที่สร้างสรรค์ดวงดาวส่งเสริมให้คุณมีไหวพริบ และความคิดสร้างสรรค์เป็นพิเศษ ควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตนเองและงานที่รับผิดชอบ ปลายเดือนอาจมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน เช่นการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง หรือการได้รับมอบหมายงานใหม่ ที่ท้าทายมากขึ้น ไม่ต้องกังวล เพราะสิ่งเหล่านี้ จะนำไปสู่ความก้าวหน้าในอาชีพของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้มีโอกาสดีที่จะได้งานที่ตรงกับความต้องการ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลการศึกษาหรือการบริการสาธารณะ ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ หรือผลตอบแทนจากการลงทุนที่ผ่านมา ต้นเดือนอาจมีรายจ่ายเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองหรือการลงทุนในอุปกรณ์เพื่อการทำงานแม้จะเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงแต่จะคุ้มค่าในระยะยาว กลางเดือนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนการเงินและการลงทุนดาวเสาร์จะช่วยให้คุณมีวินัยทางการเงินมากขึ้น ควรใช้โอกาสนี้ในการจัดระเบียบการเงินและวางแผนการออมอย่างเป็นระบบ ปลายเดือนมีโอกาสได้รับเงินก้อนที่รอคอยอาจเป็นโบนัสเงินคืนภาษีหรือเงินที่ค้างชำระจากผู้อื่นแต่ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายและแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับการออมและการลงทุน ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีกรกฎที่กำลังศึกษาเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวพุธ จะส่งเสริมด้านการศึกษาและการสื่อสาร ต้นเดือนการเรียนจะเป็นไปอย่างราบรื่นคุณจะมีสมาธิและความเข้าใจในบทเรียนได้ดีเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการทบทวนบทเรียนและเตรียมตัวสอบ กลางเดือนอาจมีงานกลุ่มหรือโปรเจกต์ที่ต้องทำร่วมกับเพื่อนความสามารถ ในการประสานงานและการทำงานเป็นทีมของคุณจะโดดเด่น ทำให้งานสำเร็จลุล่วงได้ดี ปลายเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการวางแผนการศึกษาต่อหรือการเลือกสาขาวิชาเอกควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและปรึกษาผู้รู้ก่อนตัดสินใจ ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีกรกฎที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมาก โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่ม หรือสินค้าอุปโภคบริโภค ต้นเดือนยอดขายอาจจะทรงตัวแต่จะมีลูกค้าประจำที่สร้างรายได้อย่างสม่ำเสมอควรรักษามาตรฐานการบริการและคุณภาพสินค้าให้ดีเช่นเดิม กลางเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการทำการตลาดหรือโปรโมชั่นใหม่ๆความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะช่วยดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้น ปลายเดือนอาจมีโอกาสในการขยายกิจการหรือเพิ่มช่องทางการขายใหม่ ควรพิจารณาอย่างรอบคอบและวางแผนการเงินให้ดี คำแนะนำพิเศษสำหรับการค้าขาย ควรเน้นการบริการที่ประทับใจลูกค้า พัฒนาช่องทางการขายออนไลน์เพิ่มเติม รักษาคุณภาพสินค้าและบริการให้สม่ำเสมอ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าประจำ ในภาพรวมเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎในหลายด้านทั้งการงานการเงินการศึกษา และการค้าขายแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ด้วยความรอบคอบและความเอาใจใส่ ที่เป็นคุณสมบัติเด่นของชาวราศีกรกฎ จะทำให้สามารถผ่านพ้นอุปสรรคและประสบความสำเร็จได้ อย่างไรก็ตามควรรักษาสมดุลในชีวิตไม่ทุ่มเทกับงานจนละเลยการดูแลสุขภาพ และความสัมพันธ์กับคนรอบข้างการพักผ่อนที่เพียงพอและการดูแลสุขภาพจิตใจก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม เดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะเผชิญกับความท้าทาย และการเปลี่ยนแปลงในหลายด้านแต่ก็มีโอกาสดีๆรออยู่เช่น อันเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และพัฒนาตนเองโดยเฉพาะในด้านความสัมพันธ์และการงาน การงาน ในด้านการงานชาวราศีกรกฎจะมีภาระงานค่อนข้างหนักตั้งแต่ต้นเดือนมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น ห้า แต่โดยรวมแล้วผลงานยังอยู่ในเกณฑ์ดีเป็นช่วงที่ต้องทุ่มเทและพิสูจน์ความสามารถของตนเองอาจมีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโปรเจกต์ใหม่ๆซึ่งจะเป็นโอกาสให้แสดงศักยภาพ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการนำเสนอไอเดียหรือโครงการใหม่ๆซึ่งอาจนำมาซึ่งรายได้เพิ่มเติม ห้า หากกำลังประสบปัญหาหรือวิกฤต ในการทำงานให้มองว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง การเงิน ด้านการเงินชาวราศีกรกฎจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์เงินโดยรวมค่อนข้างมั่นคงไม่มีปัญหาให้ต้องกังวลมากนัก ห้า อย่างไรก็ตามอาจมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นในบางเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จึงควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ ในช่วงนี้อาจมีโอกาสได้รับโชคลาภหรือผลตอบแทนจากการลงทุนแต่ก็ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนหรือเสี่ยงโชคเช่นกันควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ สาม ความรัก สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคู่รักชาวราศีกรกฎในเดือนนี้อาจมีความผันผวนบ้างมีโอกาสเกิดความขัดแย้งหรือการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักบ่อยครั้ง ห้า สาเหตุส่วนใหญ่ มาจากความเครียดและความกดดันจากปัจจัยภายนอกทำให้อารมณ์แปรปรวนและส่งผลต่อความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามแม้จะมีปัญหาเกิดขึ้นแต่ในใจลึกๆแล้ว ทั้งคู่ยังรักกันมาก ห้า คนรักของคุณจะคอยเป็นกำลังใจและสนับสนุนคุณในทุกๆด้าน ดังนั้นควรใช้ความอดทนและพยายามสื่อสารกันอย่างเปิดเผยและจริงใจเพื่อลดความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้น ช่วงนี้เป็นโอกาสดีที่จะได้เรียนรู้และเข้าใจกันและกันมากขึ้นลองหากิจกรรมที่ทำร่วมกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งงอขึ้นเช่นการวางแผนท่องเที่ยวด้วยกันหรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆร่วมกันการให้เวลาและความใส่ใจซึ่งกันและกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปได้ สำหรับคนโสด ชาวราศีกรกฎที่โสดอยู่อาจรู้สึกว่าเรื่องความรักไม่ค่อยคืบหน้าในช่วงนี้ เนื่องจากคุณอาจกำลังมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาตนเองและการงานมากกว่า สาม อย่างไรก็ตามนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความเข้าใจตนเองและสิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์ แม้จะไม่ใช่ช่วงที่โดดเด่นในเรื่องความรักแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจโดยเฉพาะจากการทำกิจกรรมเพื่อสังคม หรืองานอาสาสมัคร สี่ การเปิดใจและเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆจะช่วยเพิ่มโอกาสในการพบปะผู้คนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ไม่ควรรีบร้อน หรือคาดหวังมากเกินไปใช้เวลาในการทำความรู้จัก และเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่างค่อยเป็นค่อยไปการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตนเองก่อนจะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับความรักที่มั่นคงในอนาคต สุขภาพ ในด้านสุขภาพชาวราศีกรกฎควรระวังเรื่องความเครียดสะสม ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและใจ สาม ควรหาเวลาพักผ่อนและผ่อนคลายความเครียดอย่างสม่ำเสมอเช่นการออกกำลังกายการทำสมาธิหรือทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ นอกจากนี้ควรใส่ใจดูแลสุขภาพภายในร่างกาย โดยเฉพาะระบบย่อยอาหาร และระบบภูมิคุ้มกันดื่มน้ำให้เพียงพอ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หากมีอาการผิดปกติควรรีบปรึกษาแพทย์ โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และเติบโตสำหรับชาวราศีกรกฎแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ก็มาพร้อมกับโอกาสในการพัฒนาตนเอง และความสัมพันธ์การรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและชีวิตส่วนตัวรวมถึงการดูแลสุขภาพกายใจจะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดีและเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง